ธัญญ่า ธัญเรศ พูดแล้วหลังมีประเด็นดราม่าเป๊กจุ๊บเข็มซอนญ่าค่ะ จากกรณีก่อนหน้าเหมือนมีดราม่าเล็กๆ เมื่อเป๊กสัณชัยลงคลิปผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเอง โดยได้เชิญซอนญ่าคูลิ่งและเข็มและพัสดาช่วยเกื้อที่สนิทกับเป๊กมานานกว่า ยี่สิบ ปีมาตั้งแต่แคมป์เผาวีรกรรมต่างๆ ในในตอนหนึ่งมีการถามว่าเป๊กเคยมีเรื่องกับใครไหม เพื่อนๆก็ตอบว่ามีตบสาวตบจูบ งานนี้เข็มก็บอกเลยค่ะ ตบแบบนี้หรือไหนมาดูซิก่อนโน้มคอไปจุ๊บปากกับเป๊กพร้อมแซวว่าขอโทษนะคะยุ้ย ยากมากเลย เนื้อ ทางด้านซอนญ่าก็บอกว่าตบจูบคืออะไร เป๊กก็เลยจุ๊บปากซอนญ่า ซึ่งเจ้าตัวได้บอกว่าอันนี้ไม่ได้เรียกตบนะ เขาเรียกคิส ซึ่งเป๊กก็ถูกใจแซวกลับไปว่าอันนี้เปื่อยพร้อมกันค่ะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาเม้นว่านับถือใจของภรรยาเป๊กอย่างธัญญ่าธัญเรศมากนั่นเองค่ะ ล่าสุดนักข่าวได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ธัญญ่า และได้ตอบว่าตนก็เห็นจริงๆว่าพี่เป๊กแนวนี้กับเพื่อนสนิท ไม่ว่าจะหญิงหรือชายจะถึงเนื้อถึงตัวเห็นจนชิน ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะเห็นบ่อยตนก็มีบอกว่าเวลาออกสื่อบางคนอาจจะตกใจเพราะความเป็นผู้หญิงผู้ชาย คนนับถือน้ำใจเราใจกว้าง ก็คือตนรู้นิสัยเขาด้วยถ้าอยู่ในที่เปิดเผยเนี่ยไม่มีอะไรค่ะ